อ้าวสวัสดีครับแม่วันตกลงวันนี้แม่วันเนี่ยใช้เครื่องตัวนี้วันแรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วตอนเนี้ย ผมกดให้แม่วันเนี่ยเริ่มต้นที่สี่เองนะเพราะว่าความร้อนเนี่ยผมไม่อยากให้ใช้เยอะเพราะแม่วันยังใหม่
อืม
แต่มันได้ตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนั่นแหละแต่
อืม
ของแม่วันเนี่ยเอาที่สี่
อืม
ตอนนี้เป็นไงรู้สึกร้อนขึ้นไหม
ก็กำลังดีไง
อ่ากำลังดีแสดงว่าชอบตรงนี้
อืม
เราชอบตรงไหนก็กดไปตรงนั้นเอาที่ที่ชอบเขาเรียกอ่ะ
อืม อืม
ทีนี้ของแม่วันเนี่ย ปกติ แม่แม่วัน ปวดแข้งปวดขาปวดเมื่อยอะไรอยู่บ้างวะ
ก็ปวดไง
อืม
อืม
แล้วก็ เมื่อกี้พอวางเท้าเนี่ย มันร้อนขึ้นใช่ไหม
ใช่ไปทักวางไปสักพักหนึ่งก็ร้อน
แล้วแล้วเป็นเป็นไงบ้างพอร้อนแล้วตามตามแข้งตามขาเนี่ย
ร้อนไปสักพักหนึ่ง มันไม่เป็นไรมันไม่รู้สึกอะไรรู้สึกแต่คันอย่างเดียว
อ๋อคันยิบยิบนิด
ไม่อะยิบคันคันเนี้ยคันแล้วเราก็เก่าก็นี่ไงเนี่ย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 เลยตะตุ่มขึ้นมาเนี่ย
ตรงไหนตรงหน้าแข้ง เออเอออ่าโอเค โอเค ก็แสดงว่าของแม่วันเนี่ย มันมีระบบเลือดมันอาจจะอุดตันอยู่แต่แล้วพอมาใช้เครื่องนี้กระตุ้นมันทำให้เลือดไหลเวียนดีมันก็เลยรู้สึกรู้สึกว่าเราคันยิบยิบ
อืม
เพราะว่าไอ้ตัวเครื่องเนี้ยแม่ มันมันหน้าที่ของมันทำอยู่ได้หลายอย่างอยู่ก็พวก ขจัดความเย็น ลดความชื้นอะไรพวกนี้ในร่างกายแล้ว จัดการเรื่องความสะอาดของร่างกายขจัดพวกอนุมูลอิสระตัวเก่าอะไรพวกนี้เก่าๆแล้วก็มันมันมันก็บล็อกของใหม่เอาไว้แล้วก็ที่แน่ๆมันเพิ่มการเผาผลาญดีมาก
อืม อืมอืม
คนที่ ต้องการเผาผลาญ ไอ้ร่างกายเผาผลาญดีหรือคนที่อาการบวมน้ำเงี้ยมันช่วยลดอาการบวมน้ำได้ดีแม่ตัวนี้
อืม
แล้วก็มันช่วยให้ พอเลือดลมเราดีบ้างไหลเวียนดีขึ้นใช่ไหมครับ มันทำให้ผิวพรรณเราผ่องผ่องใสไงเพราะว่า
อืม
พอมันขจัดอนุมูลอิสระแล้วก็เลือดลมไหลไหลดีแล้วมันก็ นี่แหละมันทำให้ ดูสดใสขึ้นดูแล้วเหมือนย้อนวัยไปว่านั้นแหละ
อืม
แล้วก็ไอไอตัวเนี้ยมันเขาเรียกว่า มันเกิดเกิดการเมตาบอลิซึมที่ดีแล้วก็มันมันสามารถทำให้การเผาผลาญเนี่ยมันเพิ่มไปกระตุ้นในส่วนที่ทำให้เราออกเหงื่อได้ง่ายบางคนไปทางเหงื่อบางคนก็ไปทางอุจจาระบางคนก็ไปทางปัสสาวะแล้วก็ อารมณ์หายใจพวกเนี้ยเขาเรียกว่า ระบบน้ำเหลืองมันมันไปทางนั้นนะครับ
อืม
มีทั้งหมดสี่ช่องทางนั่นแหละ นั่นแหละมันช่วยเราแล้วก็ไอ้คนที่บางคนนะมันมันดูเหมือนอ้วนแม่
อืม
อ่านี่พูดไม่สุภาพนี่ไปหาว่าเขาอ้วนจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้อ้วนบางคนมีอาการบวมน้ำพอใช้ตัวเนี้ยมันช่วยลดอาการบวมบวมน้ำได้แม่
อืม อืม อืม
บางคนท้องป่องมั่งแขนขาใหญ่อะไรพวกเนี้ย ใช้ไปใช้มาเอ๊ะทำไม เราผอมลงจริงๆมันไม่ได้ผอมลงหรอก
อืม
ไอ้น้ำที่มันบวมอยู่อ่ะมันลดลงไง
อืม
เพราะมันกระจัดออกไปอย่างเนี้ย มันก็ช่วยได้เยอะแม่เดี๋ยวแม่แม่นั่งสักพักในตอนนี้ความร้อนเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ก็เท่าเท่าสีเนี่ยแหละ
แล้ว
แค่นี้ไม่เพิ่ม
ดูแล้วเหงื่อเริ่มออกหรือยังแม่
ไม่มี
ไม่มียังไม่มีอ๋อสงสัยต้องเพิ่มความร้อนอีกนะแม่
อืมอืม โอ้โห
แม่แม่จะได้
เพิ่มความร้อนเพิ่มไปแล้วลดแล้วไง
อืม
จากเจ็ดเหลือสี่แล้วไง
อืม ก็ก็นั่นแหละ ที่บอกว่าของแม่อาจจะไปทางปัสสาวะสักพักอาจจะพอเสร็จตรงนี้อาจจะ เข้าห้องน้ำฉี่อะไรประมาณนี้
อืม
ครับ
แต่ยังไม่รู้สึกเลย เฉยเฉย
อืม